สวัสดีครับ มื้อนี้พามายามลอบ ยามตุ้มเนาะ เป็นตุ้มปลาซิว ตุ้มปลาซิวเฮาจะใส่ไว้สามหลัง หลังหนึ่งอยู่หั่นพี่น้อง นี่หลังสอง นี่ก็หลังที่สาม นี่มีหญ้าปกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะไปเบิ่งไปลุ้นกันเนาะ เดี๋ยวเฮาจะไปลงไปเบิ่งไปยามเบิ่ง ไปเบิ่งหลังแรกพี่น้อง เบิ่งหลังแรกแหกหมาน บ่นี่เข้าบ่นี่ มิดซีรี อึ๊บ โอ้ มีอยู่ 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 ได้อยู่พี่น้อง นี่เฮาจะใส่กะละมัง ใส่ถัง เอา หนึ่งตัว สองตัว สาม สี่ สี่ตัวพี่น้อง สี่ตัว เอาอาหารใส่ก่อน หมากับเห่า เดี๋ยวเราจะดักไว้อีกเนาะ ดักไว้อีก ถ้ามายามตอน 4-5 โมง 4-5 โมงเช้า มื้อนี้หนาว มื้อนี้ อุณหภูมิอยู่ที่ 6 องศา เดี๋ยวใส่นี่อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเอาหญ้าโปกไว้ก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งหลังนั้นอีกบัดนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังที่สอง หลังที่สองก็ข้ามห้วยน้อยมาอีก ปึ๊บ ข้ามห้วยน้อยมา ยามฝั่งนี้ น่าจะเอาเสือกไปไว้ฝั่งพุ้นนะนี่ไหม ใส่ละเสือก เสือกดำๆ มีใส่นี่เด้ เอาดึงขึ้นมาเลย มีไหม โอ้ มีสองตัว สองตัว หนึ่ง สอง โอ้ ได้สองตัว อาหารใส่ก่อน เอาอาหารใส่พอเพิ่นได้ถืกกิน เอาปลาบู่น้อย <laughs> มีฮอดปลาบู่น้อย หาหม่องใส่ก่อน ย้ายหลังนั้นหลังนี้เอาไว้นี่ ใส่หม่องเก่านี่มั้ง ใส่หม่องเก่านี่แหละ ย้ายหลังนั้นไป เดี๋ยวเราจะย้ายหลังนี้ไปหม่องใหม่ ฮึบ อากาศหนาวเย็นอยู่พี่น้องมื้อนี้ อากาศเย็นอยู่ อากาศครึ้ม ครึ้มหมอก มีหมอกยามมื้อเช้า ไปเบิ่งหลังอีกหลังหนึ่ง หมานบ่น้อ หมานบ่น้อ น้ำตื้นตัวนี้ ว่านี่เข้าหลายเด้หลังนี่ มีบ่ มีสองตัว <laughs> มีสองตัวพี่น้อง เอ้า ติดอิหยังนี่ คือมัดดีแท้ ได้สองตัว หลังนี้ได้สองตัว ตอนกลางวันบ่ คือบ่ กลางคืนคือบ่ นั่นมีสองตัว ตัวนี้จะเป็นไส้เดือน ปลาบู่ เป็นปลาบู่ ปลาบู่น้อย ใส่หัวอาหารเข้าไปนำ เดี๋ยวล่ะพี่น้อง ไปหาเบิ่งหมายก่อน จะไปเบิ่งหมายข้างบน เป็นตาใส่บ่ทั้งข้างบน เดี๋ยวจะไปเบิ่งหมายบน ข้างบนพุ้นมีป่องช่องทางที่ดักบ่ ถึงเฮาก็ใส่อาหารไว้เรียบร้อยแล้ว ข้ามได้บ่ ถอดแกะเสือกออกก่อน นี่ละไม้นี่ละ โอ้ ไข่หอยเชอรี่ก็มี นี่ไข่ เฮ้ย โอ้ นึกว่าน้ำจะเลิก บ่เลิกตัวนี้ ผักมินารี เปลี่ยนหมาย อีกหลังหนึ่งเปลี่ยนหมาย นี่ สามหลัง สามหลังได้อยู่ หก เจ็ด แปดตัวพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง นี่พี่น้องผลงาน <laughs> พอได้ป่นอยู่ จะมีปลาบู่ ปลาอีหยังนี่เป็นหนังนี่ นี่ไหม ปลาหยังพี่น้องนี่ นี่ปลาหมูบ่ เป็นหนังนี่ ปลาหนัง นี่ แต่สำหรับคลิปนี้สาวหนองคายพาเลาะก็ขอตัวลาก่อนพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ นี่ น้ำตกน้อย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับสาวหนองคายพาเลาะ เพื่อจะได้ทำคลิปต่อไปครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ เฮาก็จะทำการดักอีกครั้งหนึ่ง ตอนกลางวัน ตอนสีสายๆ เฮาจั่งค่อยสิมาเบิ่งอีก สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ